สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับผู้การกร จาก Ford สุขุมวิท หกสิบสอง นะครับวันนี้ครับ เช่นเคยครับเราอยู่กันที่ Ford สุขุมวิท หกสิบสอง แต่มันค่ำมานะลองดูหน่อยกล้องแพนหน่อยค่ำแค่ไหนดึกแค่ไหนดึกแค่ไหนนะครับเรายังทำงานและแต่งรถส่งมอบลูกค้าอยู่นะครับไม่ต้องกังวลเลย อ่ะมาดูคันนี้ดีกว่าวันนี้ครับคันที่สามในการรีวิวของวันนี้นะครับวันนี้ XLT ตกแต่งยังไงบ้างนะครับ มาครับครับสำหรับคันนี้นะครับตัวนี้เป็น XLT Auto นะครับราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ตอนนี้รถเรายังมีเยอะนะครับในสต็อกครับมีทุกสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ตกแต่งกันยังไงบ้างนะครับคันนี้ผมตกแต่งเป็น Outlander Set นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ทางด้านหน้าครับด้านหน้าตกแต่งด้วยกันชนหน้าขนาดใหญ่ตัวท็อปของ Outlander นะครับตัวนี้เป็นเหล็กทั้งคันนะครับเหล็กด้านหน้านะครับทั้งดุ้นเลยนะครับ ตัวท็อปเลยมาพร้อมหัวลากจูงสีแดง นะครับไฟอาจจะแสบตานิดนึงนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกครับขนาดใหญ่นะครับฝังอยู่ในกันชนหน้าเหล็กนะครับ กระจังหน้าครับ Ford นะครับอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของ Ford นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสี อะไรบ้างนะครับภายนอกคันนี้เลือกเป็นสีแดงตัดดำนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ครับบนกระจังสามจุด ครอบไฟหน้าครับตัวนี้ครอบไฟหน้าเสริมเข้ามาด้วยนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับก็เหมือนกับเป็นออปชั่น มาตรฐานของตัวนี้ละเวลาแต่งให้ลูกค้านะครับ ฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่ครับส่งเสริมให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับฝากระโปรงทรง FITT นะครับตัวนี้เป็นลายแรดนะครับ ยังมีลายมัสแตงเพิ่มให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบมามัสแตง มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าด้านข้างนะครับตัวนี้มาพร้อมโป่งข้างขนาดหกนิ้วนะครับพร้อมหมุดสีดำด้านนะครับ แม็กยางตัวนี้มีให้เลือกถึงยี่สิบกว่าลายนะครับตามใจลูกค้าเลยลายนี้เป็นลายไวเปอร์ครับลายยอดฮิตเลยฮะไวเปอร์หรือลายดอกไม้นะครับขนาดขอบสิบแปดครับคันนี้ นะครับยางมอนสเตอร์ครับ มอนสเตอร์ไรเดน โหดๆนุ่มๆจอดแล้วหล่อแน่นอนขนาดจอดยังหล่อเลย ด้านข้างครับมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์คาดลายด้านข้างโคลนนะครับตัวนี้มีเลือกออกแบบถึงสี่สิบลายหรือลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับครอบครับครอบตัวเพจแก้มข้างนะครับเป็นสีดำนะครับมีเบ้าล้อเบ้ารองมือจับนะครับกันรอย นะครับคิ้วกันศาสตร์เสริมเติมให้นะครับแล้วก็จะเป็นราวหลังคาจากไวแท็กนะครับมีให้เลือกระหว่างสีเทาและก็สีดำ นะครับคันนี้เลือกสีสีเทานะครับก็จะเข้ากับตัวรถนะครับซึ่งเป็นสีขาว มาทางด้านหลังกันบ้างนะครับอยากให้ลูกค้าลองดูสติ๊กเกอร์กันก่อนนะครับสติ๊กเกอร์งานดีครับงานละเอียดแน่นอน รับประกันทุก ออปชั่นนะครับ ตัว roll bar ครับ roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้ของ Outlander ครับเป็นแบบแขนยาวนะครับ มีที่จับด้วยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายครับตัวนี้ ไม่มีไฟเบรกที่สามนะครับ ตัวนี้เน้นใช้งานครับ เราไม่ใช้ไฟเบรกครับ ลูกค้า request มานะครับ ครอบไฟท้ายครับ ครบครบเลย มีไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมอยู่นะครับ ก็ให้ความสว่างเพียงพอ นะครับ ด้านท้ายครับมาพร้อมกับกันชนท้าย Outlander เหล็กนะครับ เป็นเหล็กขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้มี ใช้งานได้จริงนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้จริงคือก็คือชนได้จริงแหละนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะมีคลิปรีวิวโดนชนครับ มีมาแล้วครับ ไม่เป็นอะไรเลยครับ รถเขานะ หยอกหยอกรถเราไม่เป็นอะไรเลยนะครับ อ่ามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่ารอบๆนะครับ รอบๆรถเพิ่งแต่งเสร็จนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบครับคันนี้ นะครับ ดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ภายในตรงนี้ไฮไลท์ยังอยู่ที่ภายในนะครับ ภายในคันนี้ครับ เหมือนเดิมๆใช่ไหมภายในคันนี้เปลี่ยนจอครับจากหน้าจอซิงของ Ford นะครับ เป็นหน้าจอ Android ครับ ตัวนี้ครับสามารถดู YouTube ได้ด้วย ดูทีวีได้ด้วย ทำได้หมดเลยนะครับพูดง่ายๆเหมือนเหมือนสมาร์ททีวีเครื่องหนึ่งนะครับ มีเป็นแบบอ่าเป็นจอ นะเชื่อมต่อได้ทุกอย่างเลย internet ก็เล่นได้นะครับ อ่าพวงมาลัย multifunction ครับคันนี้ครับก็มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับควบคุมทุกๆอย่างจากปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เกียร์อัตโนมัติหก speed ครับผมนะครับ Apple CarPlay Android Auto ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เบาะหนังทั้งคัน แอร์เย็นแน่นอนครับแอร์เย็นคันนี้แอร์เย็นแน่นอนเย็นจนตอนนี้ฝ้าขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ โอเค เป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับคันนี้ครับ XLT Auto สี่ ประตูนะครับ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ตกแต่ง Outlander ทั้งคัน พูดง่ายๆว่าคันนี้จัดเต็มที่สุดละนะครับ อยากเต็มกว่านี้ก็ต้องเป็น Hammer แล้ว สามารถทำให้ได้เหมือนกันนะครับ คันนี้ครับโปรโมชั่น Outlander นะครับ Outlander Set พูดง่ายๆนะครับ คันนี้ออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และมีบริการส่งมอบรถถึงบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านและรับจองออนไลน์ทั่วประเทศโอนจองเข้าบริษัทนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมครับผู้การกรฟอร์ดสุขุมวิทนะครับ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปหน้า อี พี หน้ารถคันไหนมาแต่ง ติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วย สวัสดีครับ